บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะก็มีการออกมาคาดการณ์เช่นเดียวกันค่ะว่าราคาทองคำนั้นอาจจะมีการย่อลงมาด้วยนะคะรอจังหวะแล้วก็รอผลการประชุมด้วยค่ะซึ่งทิศทางหรือกรอบการเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกปัด
ค่ะคุณณัฐฑีคะวันนี้แนวโน้มราคาทองคำนั้นน่าจะได้เห็นการย่อตัวอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกแรงเทขายทำกำไรก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนนี้นะคะเนื่องจากนักลงทุนทองคำก็จะเห็นได้ว่าก็กำลังติดตามรอผลการประชุมของทางสหรัฐอเมริกาในค่ำคืนนี้แล้วก็มีการคาดหวังว่าเฟดอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่นักลงทุนทองคำจะต้องติดตามต่อไปนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะราคาทองคำเราก็ให้แนวรับที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญนะคะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะในค่ำคืนนี้สามารถ ไม่สามารถปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญได้ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญหรือว่า สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะคะแต่ว่าส่วนแนวต้านนะคะเราก็ดูที่แนวต้านแรก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เหรียญซึ่งเป็นไฮเดิมของสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็แนวต้านถัดไปถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญที่นักลงทุนทองคำต้องติดตามที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะถ้าสามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะคะก็มีโอกาสที่จะไปเทส หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญหรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญก็เป็นเงินบาทประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็อยากจะให้เราติดตามดูผลการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่มีโอกาสทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนแรงในค่ำคืนนี้ได้ค่ะ
ค่ะถ้าดูจุดต่างระหว่างแนวรับกับแนวต้านก็ถือว่าค่อนข้างห่างแสดงว่าราคาทองคำก็ถือว่ามีความผันผวนเหมือนกันนะคะช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าคืออย่างช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ หนึ่งพันหกร้อยแปด เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เหรียญนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญถ้าทางสหรัฐอเมริกาออกมาพูดนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวประมาณ สามสิบ เหรียญถึง ห้าสิบ เหรียญก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นนะคะก็อยากจะให้นักลงทุนทองคำดูแนวรับใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถรับอยู่บริเวณนี้นะคะโอกาสที่จะ ผันผวนแล้วก็ไซด์เวย์ขึ้นไปตรงแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนทองคำเล่นในกรอบระยะสั้นไปก่อนนะคะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะเรียกได้ว่าวันนี้ใครถือพอร์ตทองคำต้องจับตาประเด็นให้ดีแล้วก็เกาะติดตัวเลขนะคะแนวรับแนวต้านที่สำคัญส่วนใครที่เล่น silver วันนี้แนะนำ trading ในกรอบ ยี่สิบแปดจุดสองเจ็ด ถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ